จะเข้าถึงธรรมนี่ต้องปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมไม่มีโอกาสเข้าถึงธรรมได้ ไม่ว่าเราจะทำทานมาเยอะแยะ มากมาย ก็ไม่อาจเข้าถึงธรรมได้นะจ๊ะ รักษาศีลมาก ดีมากๆเลย ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่เข้าถึงธรรม ต้องปฏิบัติธรรมอย่างเดียว พอถึงจุดตรงนั้นปล่อยวางแล้ว บารมีสามสิบทัศความดีที่เราสั่งสมไว้ จึงจะได้ช่องส่องผล ให้ใจเรา หลุดตุ๊บเข้าไปข้างใน หยุดนิ่งอยู่ภายในเข้าถึงธรรมได้ เพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวที่เข้าถึงธรรมคือต้องปฏิบัติธรรม ดูอย่างพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นพระมหาบุรุษ สั่งสมบารมีมาเต็มเปี่ยมหมดแล้วนี่เนาะ สามสิบทัศ ถ้าท่านบรรลุแล้วก็ต้องบรรลุก็ตั้งแต่ ตอนเป็นพระราชกุมาร ก็บารมีท่านเต็มเปี่ยมแล้วนี่ขนาดเทวดาพรหมอาราธนาลงมา แต่ไม่จ้า มาตอนที่ไปที่ต้นโพนั่นแหละ ตั้งสัตยาธิษฐานไม่ได้ตายเถอะ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดไปหรือแต่กระดูกหนังช่างมัน แต่แต่เทแล้วก็ตั้งกันนิ่ง พยายามมารมา สุรบปรบมือไงท่านก็เฉยเฉย คือมารก็ทำเรื่องมารไป พระก็ทำเรื่องพระไปต่างคนต่างทำ นั่นก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปขู่ไปขู่มางั้นนะแต่ท่านก็เฉยเฉย จนกระทั่งถูกส่วนบารมีสามสิบทัศได้ช่อง ส่งผลทำให้ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบนการปฏิบัติธรรมสำคัญเนาะ